นี่เตรียมเตาอังโล่ อันนี้เป็นวิธีการใช้หุ้ม หุ้มโกนผึ้ง เนาะ
ห้ามบ่เข้าได้ดาปอบุญเลยนี่
เนาะเนาะลาเลยนี่ อันนี้ก็จะส่งไปที่ชลบุรีบ่ไหนนี่พวกก็ นี่เตรียมอุปกรณ์ให้อย่างดีเลยนี่ อ่ะปิดเลยกี่นาทีนี่ อันนี้เป็นห้องว่าหุ้มหรือว่าลมควันนะครับเนาะเดี๋ยวใจเวลา นี่อันนี้กินมันก็จะติดในนี้เลยนะครับเนาะทำ นะครับ นี่เป็นอันแรก ที่ชลบุรีก็จองมาสองโกนก่อน มาดูผลงานก่อนว่า หลังจากเอาไปแล้วมันจะเข้าก็ นี่ นี่ก็ใจหางผึ้งเก่า นี่ นี่ก็เผาไปเลยเนาะหุม เนาะ แล้วก็ปิดฝา นี่ควันก็จะออกจี้นี่อันนี้ นี่เป็นวิธีดั้งเดิม เป็นภูมิปัญญาของเปิ้น เอาดอก
อย่าเก็บของ
อันนี้ล้อก่อน นี่ อันนี้ไฟดับก่อนนี่
เป็นได้เหมือนกัน